มาพบกันในแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 12 มิถุนายนนะครับ สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานวิ่งบนล่าง 2 เด้งบนล่างนะครับ ก็ 26 ไปคู่น่าเสียดายนะครับ มี 269 เนาะมา 260 แต้มเดียวครับ ก็ลุ้นกันต่อครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เลขออก ซ้ำๆเดิมๆพูดถึงนะครับ63 63 มา 36 เมื่อวาน 02 เมื่อวันก่อน 02 เมื่อวานมา 20 ทำไปได้นะครับ วันนี้เด่นสุดสำหรับฮานอย ปกติผมชอบอะไร ผมชอบ 8 ครับ วิ่งบนรูล่าง 8 ครับ 28 48 68 ครับผม24 64 94 ครับ มาศูนย์เข้าไปครับ มาศูนย์เข้าไป ไม่ใช่ 02 มาอีกรอบในฮานากานะครับ ก็คงจะเป็น 028 อะนะครับ 028 028 หรือไม่ก็ 068 ครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับฮานอยปกตินะครับ 18:30 น.โดยประมาณมาลุ้นผลกันครับ